สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรแยกนะครับผมสี่นอย วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เนาะผม เข้าสองฮานอยนะ เข้าสองฮานอยหลุดสองฮานอยฮานอยพิเศษสองห้าสองสามหกผมให้ห้ากับเจ็ดนะ ห้ากับเจ็ดฟันห้าเจาะห้าสองเข้าเป็นตัวกัน เป็นตัวกันครับผมห้าสองตรงๆเลย หวยฮานอยปกติสองหกห้าสองเจ็ด ผมให้ห้ากับสี่ฟันห้าเจาะหกห้าอันนี้ก็เข้าเป็นตัวกัน แต่แต่ก็ยังฟันถูกนะเออถึงจะเข้าเป็นตัวกันก็ยังฟันถูกฟันห้าเนาะห้าหกหกห้าฮานอย วี ไอ พี ผมให้ห้ากับสี่เนาะ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ห้าทุกคนนะฟันถูกอยู่ ฟันถูกอยู่แต่ว่า ไม่มีศูนย์ห้าเลยโอ้โหเสียดายจริงๆนะเกือบเข้าสามฮานอยแล้ว เสียดายจริงๆไม่มีศูนย์ห้าเลย แต่เด่นก็ยังมาเนาะฟันก็ฟันถูก เจาะไม่เข้านะครับผมนะ เสียดายอ่ะก็ มาตามกันต่อเลยครับผม เข้าสองหน่อยนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ นะ ก็ถือว่ายังไปได้ต่อ อ่ะมาเริ่มจากฮานอยแรกกันเลยครับผมเป็นฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับวันนี้ผมมั่นใจนะ ผมว่าต้องมาแน่นอนวันนี้ นอยนี้มาแน่นอนนะ หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด ศูนย์นะครับผมศูนย์หก ศูนย์สองศูนย์เจ็ด ตัวกันนะครับก็จะมีหนึ่งสาม ศูนย์สาม หนึ่งเก้าครับผมแล้วก็ศูนย์เก้า ตัวฟันเนาะคิดว่าน่าจะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งมา หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์หกครับผม ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษเนาะ พิเศษนะครับวันนี้เด่น พิเศษวันนี้ผมคิดว่าน่าจะ วันนี้นะครับผมวันนี้ห้ากับสี่ ห้ากับสี่ ก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปด สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่แปด ตัวกันนะครับก็จะมี ห้าเจ็ด สี่เจ็ด สี่สองสี่หก สี่สองสี่หกนะครับคงไม่ออกตัวเดิมนะ คงไม่มาตัวเดิมนะห้าสองนะ ตัวฟันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสี่ สี่นะครับผมสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปด ห้าแปด ห้าศูนย์นะ ห้าศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดแล้วก็ห้าแปด ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติเด่น สี่นะครับผมสี่กับสาม สี่กับสามก็จะมีสี่หก สี่หกสี่แปด สี่หกสี่แปดสี่เก้า สามหกสามแปดสามเก้า ตัวกันนะครับก็จะมีสี่หนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์นะ สามศูนย์ อ่ะตัวฟันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสาม สามหก สามแปด สามเก้า สามหก สามแปด สามเก้า สี่หก แล้วก็สี่แปด ขอให้เข้าเป็นตัวเน้นนะ ขอให้มาเป็นตัวเน้น สำหรับฮานอยปกตินะครับ จบไปแล้วครับผม จบไปแล้วต่อไป ต่อไปนะครับผม <coughs> ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้จอไม่เข้าเนาะวันนี้จอเข้าแน่นอน วันนี้ห้า สามกับห้าครับผมจอเข้าแน่นอนวันนี้ก็จะมีสามเจ็ด สามแปด สามเก้านะ ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า ตัวกันก็จะมีสามหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามหนึ่งห้าหนึ่งสามสองเนาะ แล้วก็ห้าสอง ตัวฟันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสาม <coughs> ผมคิดว่าสามนะสามเจ็ดสามแปดสามเก้า ห้าเก้าแล้วก็ห้าแปด สามเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าแปดห้าเก้าครับผม หวยฮานอยนะครับผมสุดแยกนะครับผม ถ้าถูกใจแบบนี้ เน้นๆให้แบบนี้แยกน้อยให้แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นคลิปฮานอย สูตรเม็ดเดียวเนาะ สวัสดีครับ